สวัสดีครับสวัสดี FC แฟนคลับทั้งช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งครับ
ลองบ่ทันพอสามคำโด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 เลย เออแต่ก็ดิ้ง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 
มื้อนี้พ่อกรรชัยมาหาครับ
หันไปทางนั้นทางนี้
เอาปั่นระบบผ่า
อยู่ใน
ป่านแล้วพ่อ
นี่ครับ
แห้งแล้ว
น้องกระเป๋า
สวัสดีครับ
น้องโลโก้
โทรศัพท์วางอยู่ตรงอันนั้น
ดาวรุ่ง
ครั้งแรก
ดาวรุ่งดวงใหม่
จำจะซื้อแล้วว่าโอโลโอโล
ครับ
เฮ้
ครั้งแรกที่มา
ครั้งแรกที่มา
โอโล
อุ้งอิงเอิญมาจากไหน
โอโล
โอโลพะนะ
โอโลบ่
โอโลมาจากไหนเอิ้นโอโลโอโล
เอาผมมันเสื่อมบ่ได้
ได้เฮ็ดดีๆน้องโลโก้ครับฝากน้องโลโก้นำครับ
ฝากน้องการใช่ไหมไปจ้า
การใจ
อันนี้ศิษย์เอกพอกันใช่
เขาเห็นหน้าซุมือแล้ว
เออพอกันใช่ศิษย์เอกเลยวะนี่
ฮะ ซิดเอกเลย
ศิษย์ก้นกุฏิเลยวะ
ก้นกุฏิเลยผมเพราะว่าไม่มีผู้เดียว
ครับ บรรยากาศมื้อนี้ครับ หลังจาก แลง มื้ออื่นเดินทางไกลประมาณ600โลครับ สมุทรสาครครับ
เอามันคือบ่เข้าพ่อ
สองทุ่มทั้งนี้เดินทางสองทุ่ม
มื้อนี้เป็นมื้อหยุดเดินทางแต่ว่าก็ ยังบ่ทันได้เดินทางครับ
แม่นนั่นไปกลางเว้นมันรีบตัวรถไหม
ครับ
ห่อนมันห่อน
มื้ออื่นครับพ้อกันอยู่วัดบางปิงครับ
วัดบางปิ้งไปถึงอยู่ดอกเนาะ
ไปถือไป สองเที่ยวแล้ว
ที่บ่ได้ส่งอันนั้นให้
บ่ต้องส่งก็ได้
เออเดี๋ยว
จำได้อยู่
ไปถึงเว้ย
ลำตะกอง
เขาสระบุรีออกวงแหวนรอบนอกคุณ
บรรยากาศมื้อนี้ก็ร้อนแหน่จักหน่อยครับ
มื้อนี้บ่ค่อยมีคนมาเพราะว่าเขาเดินทางไกล
พ่อเปียก มาหลายมื้อแล้วครับบ่ทันได้กลับ
สวัสดีครับ
เพิ่นสิกลับมื้อนี้นะครับ
พอมีหลาย
เปียก
วัดบางปิ้ง
มันไม่สมุทรสาครกับสมุทรปราการ
แม่น บอกอันเราไป <laughs> สมุทรสาครเลยอย่าไปสมุทรปราการได้บางปิ่ง มีสองบางเลย
เออมีบางปิ้งสองบางปิ้งใช่
เออ
บางปิ้งสมุทรปราการด้วย
คืออันมินิคอนเสิร์ตเนาะ เพิ่นว่าอิหยังเกาะ อยู่สุวรรณภูมินะ
เออ
ทางนั้นสิไปอำเภอสุวรรณภูมิแต่แท้มันอยู่ <laughs> สนามบินสุวรรณภูมิแต่แม่นไปหั้นอีหลีเนาะ
ไม่
ได้มันสิทันเนาะ
บ่พอกันแล้ว
จำผิดอันสุวรรณภูมิคือกันนะ
โอ้รถหกรถพวกรถเวทีกำลังออก
เขาแต่ออกบ่พ่อ ไปหอดผมจักโมงแล้วบัดนี้
เขาก็สิไปฮอดพุ่น
โอ้ยรถใหญ่แล่นช้าเดะ
เกือบแจ้งพุ่นแล้วเนาะไปเรื่อยๆไปพักไปเรื่อย
บ่คือรถ แม่นรถใหญ่เขาไปเรื่อยๆรอเวลานำ รถใหญ่มันต้องรอเวลา พอกรรชัยอันมาหนองบัวนี่ก็บ่แม่นไกลอยู่บ่ บ่แม่น600อีกบ่
พุ่นแล้วเนาะ
เนาะ6แท้ล่ะ
บ่ถึงเพราะมันออกชัยภูมิเห็นไหม
บ่ถึงก็เกือบ บ่ถึงก็เกือบเนาะ
เออ400กว่าโลเดี๋ยวมั้ง
ข้อยว่าบ่ต่ำกว่า5แหละ
บ่ถึงบ่ถึง
แม่นบ่400ก็ถือว่าไกลแล้ว
ประมาณ450ป่ะ
นี่ครับกำลังเตรียมซ้อมเพลงครับ มื้อนี้ พ่อชิตะก็บ่อยู่ ทีมงานขี้กระตือแปร
พออาชิตากะสบายไปแล้วมื้อนี้ สบายโตไปแล้วกระเป๋าแบนแล้ว <laughs> กระเป๋าแบนแล้ว ผู้ใดลองจบกะขอบคุณพ่ออาชิตะค่ะขอบคุณพ่ออาชิตะค่ะฉากผู้หญิง
แจก แจกเบิดวงเลยบ่
ออกคนละ10กว่าคนบ่ได้ฉากหนึ่ง
บัดลาเต้นเอาเต้นเอาว่าฉันบ่เคยยืนกันไหนจะเถื่อ
ขอบคุณพ่อชิตาบ่
แม่น ส่วน ว่าเราเมื่อเรายังอยากเสสายเสกว่าแล้วมาเคาะรถของเขาไปแกงนอนรับซื้อแล้วก็ กีการเราแล้วเรา การใช้นอนระบอบ่เนาะ
มื้อนี้คืออากาศร้อนๆแน่เนาะ
โอ้ยบ่แน่บ่ฮ้อนแน่หรอกฮ้อนคักๆนี่
มันก็เข้าฤดูร้อนแล้วเนาะ จักหน่อยเนาะพอกันใส่เนาะจักหน่อยร้อนร้อนกว่านี้อีก นะบุญพระเวทหลายๆนะ
แม่นมีนาเมษานี่
พระกะเทศอยู่ในวัดนี่ไปนอนถ่า
แม่ นอนอยู่
อยู่ข้างๆตะกี้ปีที่แล้วนะปีที่แล้วยังนอนศาลายังนอนวัดอยู่เด้
แม่นเนาะ
แม่นครับ ปีที่แล้วนี่ทีมงานรถตู้ยังนอนวัดอยู่เด้
โอ้ยนอนวัดนอนหนางานตลอดแล้ว
นอนหน้างานนอนอัน
อาบห้อง
อาบน้ำ
วัดตลอด
วัดอยู่อันห้องน้ำ ช่วงนั้น ช่วงพระเทศน์หลายๆบุญพระเวทนี่แหละ ช่วงกินต้มอึ่งนะ อึ่งออกได้จังหน่อย หลังจาก
มีนาเลยก็เริ่ม
หลังจากมีนาเมษามีฝนมาหน่อยๆนี่เริ่มมีอึ่งเลย
มีนาเมษามีฝนแล้ว
ต้มอึ่งแล้วบัดนี้
ตอนนี้บ่ายโมงครึ่ง
สิได้นอนพักผ่อนอิ่มๆขับรถแบบ ระยะไกลสิได้อันนี้เนี่ย
สาวเดียวเลยว่าเจ้า
เตยแบบรวดเดียวจบเกมกันไปเลย
เต้ย
พออาทิตย์แล้วอะ
นี่แน่
คุณของแท้อยู่พุ่น
ลองก็เชื่อ
เอาไหม
ลองใช่ไหม
เล็กน้อยเนี่ย
เกิดมูเจียมาเนอ รอมันทา
เอาอีก
ป่าปายังนา
เอาสาวลำตะฟังให้ฟังแน่
สาวลำตะคองยังคอยผู้บ่าวตาหวาน ได้เท่านั้นล่ะ
รถผ่าน
ได้เท่านั้นล่ะ
พี่
คุณต้องฟังต้นฉบับ
ไม่ได้บอกว่า ว่าได้ดอกนี่พี่นาจ้างหนัง ลำมวนปานนี่ปัน
นี่ค่ะสิเด็ก
ลำมวนปานนี่พี่นาจ้างหนังเด้อ
ที่มาช่างหนัก
เอาล่องล่อง
ายทางตั้งก
มื้ออื่น ต้องผ่านลำตะคอง
เออเดี๋ยวสิพาไปลองลำตะคอง
เออ
เดี๋ยวสิพาไปจอด
ไปเลิศ
ไปจอด
จักคลิปหนึ่ง
ทำมิวสิกอยู่หัน
ติดลิขสิทธิ์บ่หือ
บ่เหลือ
ฮะ
<laughs> ที่ลิขสิทธิ์ได้พอกันชัย
บ่ติดดอก มันเป็นเพลงเก่า
ต้องมาสีแดงแล้ว
ฮะ
ซื้อเพลงหยังเกาะสาวลำตะคองยังคอย
บ่ติดดอกบ่ติดบ่ติดคือว่า
คือว่าอีกแล้ว
เอาพอกันชัย
แสดง
เพลงพอกันชัยสิออกมื้อใดนี่
มันเป็นคาราโอเกะบ่ เออคาราโอเกะบ่ติด
และสาวลำตะคองยังคอยอาย และกายทางตั้งโกบสอง
เดี๋ยวคลิปนี้ ฟังอุ๋งอิ๋งร้องคลิปหน้าฟัง ดาวรุ่งดวงใหม่
อืม
และพี่ชายเอ๋
นี่ครับ น้องโลโก้
ย กินข้าวห่วมน้อง
จักหน่อยหนึ่ง
มองผิวน้ำอยู่ฝั่งทาง และอายไปหักห่าง สร้างบ่อแน่แค่นอคน
เออ
สร้างมาสนสีแนมนำฟังลำตะคองจอย น้องเมื่อลอย อยู่เด้อ อาย
ถ้าลองอีเลียก็ลองได้ได้น่ะ ส่วนมากเฮ็ดเลย
ก็เฮ็ดได้เลย
อ้าวเต้ยอะไรล่ะ
ติดลิขสิทธิ์บ่นี่
ปิด
บ่ติดหรอก
บ่
ปิด
ผู้ใดว่า
ตายแล้ว
บ่ติด
ยับออกก่อนจักหน่อยหนึ่ง เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ ช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งลำเพลิน Official ครับพ่อแม่อุ๋งอิ๋งแฟนเพจครับสวัสดีครับ
สาวลำตะคอง